ทางจงกรมนะครับ กวาดตาดไปด้วย ถ่ายไปด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ พระป่าก็จะอยู่เหมือนไก่ป่านะครับ สายหลวงปู่มั่น ท่านจะบวชมาเพื่อพ้นทุกข์นะครับ ไม่ใช่บวชมาเล่น บวชมาแล้วต้องขยันฝึก หัดความอดทนให้กิเลสหมดไปนะครับ ทั้งทำงาน ทั้งสวดมนต์ ทั้งไหว้พระ ละกิเลสนะครับ อยู่ป่าก็จะสงบร่มเย็นนะครับ คนที่มีบุญเท่านั้นที่จะบวชได้ บวชมีหลายบวชครับ บางคนก็บวชสนุกตามเพื่อน บวชเปื้อนศาสนา บวชปู บวชปลา บวชมาม่าไวๆ นะครับ นักบวชแท้ท่านจะไม่ให้ใครเห็นง่ายๆ นะครับ ท่านจะอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร กินง่าย เป็นผู้เลี้ยงยาก เป็นผู้เลี้ยงง่าย กินง่าย อยู่ง่าย สมณะธรรม เพื่อสืบศาสนานะครับ ทำบุญกับคนที่ศีลสมบูรณ์ก็ได้บุญเยอะ ครูบาอาจารย์ว่า ครับ เรียบร้อยครับ ที่กวาดตาดนะครับผม กวาดตาด ทำความสะอาดให้ครูบาอาจารย์ครับ พุทโธ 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 ขวาพุทโธซ้าย ขวาโธซ้าย ขวาพุทซ้ายโธครับ การเดินจงกรมนะครับ พุทโธ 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 กุฏินี้ประมาณนี้ครับ ต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้ออกนะครับ ล้มลงใหม่ๆ กอไผ่ เกือบถูกกุฏิหลวงตาครับ กุฏิที่ 10 ครับ ป่าร่มรื่นนะครับ ถ้าไม่มีวัดป่าก็จะไม่เหลือป่านะครับ ครูบาอาจารย์ท่านอนุรักษ์ รักป่ารักธรรมนะ